Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าผมนะก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องประกัน player ผู้ชมนะหรือว่าประกัน 2-1 นั่นแหละมันจะอยู่ในเซ็กซี่บาคาร่าปกติมันจะเป็นห้องสุดท้ายเลยผู้ชมนะ มันจะเขาเรียกว่ายังไงอะเวลาเราใส่ไปปุ๊บมันจะเป็นเหมือนเกย์อะแล้วเราใส่เพิ่มได้ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็เป็นห้องที่ว่าเราต้องเดานะเพราะว่ามันเป็นห้องใหม่เลยตอนนี้ก็มาได้อยู่ที่6 7 8 9 10ไม้ตอนนี้ออกมาแล้ว10ไม้ โอ้โหว่าจะเดายังไงดีวะ ล่อแม่งน้ำเงินก่อนแล้วกันมาเนาะ มา แล้วแม่งจุดไพ่คู่ตรงด้วยนะเห็นไหมไอ้ที่ว่ามันไหลน้ำเงินยาวๆปุ๊บมีจุดไพ่คู่ตัดเปลี่ยน พอไอ้ตัว2แม่งก็ตัดเปลี่ยนถ้ามีตัว3โผล่ขึ้นมานี่แม่งไหลแน่ <laughs> เอาจริงถ้ามีโผล่มานี่ไหลแน่ เพราะมันคงไม่ตัดเปลี่ยนแน่นอนตัวที่3มา4แต้ม ขอให้มาขอให้มา ขอให้มาไม่มาวะเฮ้ยแม่ง4แต้มว่ะ2แต้ม ยังไงเอ่ยใบ3 8เรียบร้อยไม่ต้องจั่วแล้วน้องหมวยอู้หูไปจั่วทำไมวะไม่ยอมแพ้ไปเลยวะ แม่งถ้า9มาแล้วซวยเลยนะ เอารอดู ยังไงเอ่ย โอ้ยเรียบร้อยโดนเอาดิ8หลังโดน10เท่าเอาดิ โอ้โหเรียบร้อย ถ้าเกิดว่ามัน80นี่ชมนะเราใส่โบนัสไปอ่ะเราก็ได้10เท่านะใส่100ได้ 1,000 อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอ90อ่ะแม่งล่อ28เท่าอะไรผมโอ้โหแม่งนานมากกว่าจะได้นะ โอ้นานมากกว่าจะได้เอาดิเห็นไหมล่ะ มีอยู่1,000กว่าตอนนี้รอมา 3,500เอาดินี่แหละเอาดูดิว่าเป็นการไหลหรือเปล่า ตอนนี้เกมมันสลับนะเห็นไหม1ตัด1 1ตัด1 1ตัด1แต่มันก็1ตัด1มายาวมากแล้วนะ มันจะลงหรือเปล่า เมื่อกี้แม่งแตกหนักด้วยเอาดิเปิดนี้ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนก็ได้วะ มาดิมาดิมาดิอย่าถูนานอย่าถูนานเอาเพื่อนเอ๋ยหลังบ้านยังไงสวยๆหน่อย6แต้มพอสู้ได้นะ เหมือนกับว่ามันจะเอาคืนอ่ะสมมติว่าเราไปเล่นสลับเนี้ยมันจะต้องล่อหนักแน่ เราต้องคิดกลับด้านว่ามันแม่งจะต้องไหลลงเอาดิเพราะว่าเปิดที่แล้วมันจ่ายหนักใช่ไหมล่ะ มายังไงเอ่ยยังไงเรียบร้อยกูว่าละ <laughs> เอาดิล่อมา 2,900 นะเรียบร้อยเป็นยังไงเราโหแม่งล่อ2เปิดซัดมา 6,400 เอาดิ แม่งมาแบบนี้ผมว่าแม่งไหลแน่เลยว่ะ ขออีกไม้พอมาตอนนี้ก็ถือว่ากำไรเยอะละเนาะกำไรอยู่ 5,000 กว่าขออีกไม้พออ่ะ มาขออีกสักไม้พอแล้วกันมา โดนหรือเปล่า จะโดนไหมจะโดนไหมตอนนี้อยู่ 5,200 <laughs> เอาดิเฮ้ย1แต้มแล้วยังไงเพื่อน ยังไงยังไงอยู่6แต้มทำอะไรไม่ได้นะ6แต้มจั่วก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย ต้องรอฝั่งอะไรว่าฝั่งแดงรอฝั่งแดงแม่งดึงอ่ะ มา มันสีหน้าแปลกๆวะเนาะมันซีดๆยังไงไม่รู้ว่ะ ยังไงเพื่อนเรียบร้อยโดน3ไม้ติดพอรู้เรื่อง <laughs> เล่นบาคาร่าไม่ต้องไปเล่นเยอะครับผมนะเอาจริงนะเล่นบาคาร่าไม่ต้องไปเล่นเยอะไม่ต้องไปเล่นเป็น10ไม้หรอกเอาแม่งจังหวะดีๆนะแม่งตาม3ไม้4ไม้พอเลยหนีเลยเอาแค่กำไรเราไม่ได้เล่นหวังมันหวังเสียนะผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยครับผมนะ ผมก็เอาแค่นี้แหละผู้ชมนะก็สำหรับเซ็กซี่บาคาร่าก็จบกันไปที่ 7,300 ครับผมนะก็ขอตัวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ